สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการมงคลชีวิต Blessing of Life ผมดร.ประสิทธิ์บุตรศรีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการมงคลชีวิตนำท่านผู้ชมมาร่วมกิจกรรมพิเศษที่ได้จัดขึ้นณวัดหทัยนเรศ ซึ่งวันนี้ครับเป็น งานสร้างมหากุศลทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่ออุปถัมภ์สำนักเรียนพระพิธรรมวัดหทัยนเรศและสถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนาว่าเป็นเสียงธรรมจากชาวพุทธ FM 88.25 เมกะเฮิรตซ์ และวันนี้ครับที่วัดหทัยนเรศตั้งแต่ภาคเช้าก็มีพิธีสงฆ์ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคณะจังหวัดนครปฐมคือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิระสุตาภรณ์ได้เมตตามาเป็นประธาน นอกจากนี้ก็มีคณะสงฆ์ของวัดหทัยนเรศโดยการนำของท่านพระครูถาวรธรรมาภิมล ท่านพระครูสังฆรักษ์บุญก้องกตะปุญโญเป็นต้น ที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับวันนี้ กิจกรรมการทอดผ้าป่าสามัคคีนั้นปรารภเหตุอันเป็นมงคลเพื่อที่จะได้ร่วมกัน ส่งเสริมเผยแผ่และสืบทอดพระพุทธศาสนาตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็มีท่านที่เป็นเจ้าภาพหลัก ที่ได้มีกุศลศรัทธากุศลจิตในการทนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนามานานพอสมควรทีเดียวครับ บุคคลที่ผม ได้เชิญมาเป็นแขกพิเศษในวันนี้ก็คือคุณจักรภพคุณดาววิภาวุฒิณภาวัฒน์ครับสวัสดีครับคุณจักรภพครับสวัสดีครับคุณดาววิภานะฮะ ครับ ท่านผู้ชมครับทั้งสองท่านนี้เป็นเจ้าภาพหลัก ในการเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีส่งเสริมสนับสนุนและ เผยแผ่พระพุทธศาสนาส่งเสริมการสอนพระพิธรรม มานานมาหลายโอกาสด้วยกันนะครับและโดยเฉพาะวันนี้ครับ เจ้าภาพทั้งสองท่านก็ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการถวายยานพาหนะ เพื่อให้การเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นไปโดยสะดวก บวกกับความสบายให้กับคณะสงฆ์ให้กับคณะชาวพุทธ แม้กระทั่งว่าที่ ชมรมที่เรียกว่าชมรมการส่งเสริมพุทธศาสนาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น สำนักเรียนพระพิธรรมวัดหทัยนเรศสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเสียงธรรมจากชาวพุทธเป็นต้น ก็จะได้ร่วมกันในการใช้ยานพาหนะ เพื่อไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปปฏิบัติธรรมอย่างสะดวกสบายครับเบื้องต้นขออนุญาตมาที่คุณจักรภพวุฒินภาวัฒน์นะครับคุณจักรภพครับในเบื้องต้น ผมพร้อมด้วยคณะชาวพุทธทั้งในและต่างประเทศก็ขออนุโมทนาบุญด้วย
ครับ
ที่ได้เป็นเจ้าภาพในการส่งเสริมทนุบำรุงพระพุทธศาสนาหลากหลายมิติครับกล่าวเฉพาะในวันนี้ได้เป็นประธานในการทอดพระป่าสามัคคีร่วมกับภรรยาก็คือคุณดาววิภานะครับอยากจะพูดถึง ความรู้สึกแรงบันดาลใจในการเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะเรื่องการสอนพระอภิธรรมนี่คืออะไรครับ
เรื่องการเรียนการสอนพระอภิธรรมนะครับ
ครับใช่ครับ
อ๋อก็ ผมก็เรียนมาหลายปีแล้วเพิ่งจบชั้นมหาเอกไม่นานปีที่แล้ว
โอ้ครับ
ครับการเรียนการสอนก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับ
เพราะว่า หลายคนที่ยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาเรียนเนี่ย ก็ยังไม่ได้รู้เกี่ยวกับว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยเขามี การเรียกว่า เกี่ยวกับการสร้างกุศล
ครับ
เกี่ยวกับ หลายๆเรื่องอ่ะที่ยังคนที่ยังไม่ได้เข้ามาเรียนเนี่ย
ครับ
บางครั้งอาจจะไม่ทราบแต่พอได้เข้ามาเรียนเนี่ย
ครับ
ก็ได้เห็นแบบ สิ่ง ที่มีค่ามากครับ
ครับ
มีได้บุญมหาศาลครับ
ก็ศึกษาพระอภิธรรมจนจบ
ครับจนจบ
ตามหลักสูตร
ครับ
นะฮะท่านผู้ชมครับหลักสูตรพระอภิธรรมมีตั้งแต่ชั้น
จุลตรีครับ
จุลตรี จุลโท
จุลโทจุลเอก
แล้วก็จุลเอกนะครับนี่คือแรงบันดาลใจที่สำคัญหลังจากได้ศึกษาพระอภิธรรมจนจบตามหลักสูตรแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
และทีนี้เดี๋ยวหันมาทาง คุณดาววิภาครับ คุณดาววิภานี่ก็เป็นศรีภรรยาเป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณจักรภพครับเรียนพระอภิธรรมด้วยกันไหม
เรียนด้วยกันค่ะ
จนจ
จบค่ะ
บสูงสุดเหมือนกัน
ใช่
นะครับทั้งคู่ก็หมายความว่า ถ้าพูดจาภาษาชาวบ้านคือจูงมือจูงแขนจูงใจกันมาศึกษาพระอภิธรรมหนุนเนื่องในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาพูดสั้นๆให้ฟังหน่อยครับได้อะไรจากการมาเรียนพระอภิธรรมครับ
ก็ได้ มีสติมากขึ้นในการเรียน เรา ยังไงเวลาเราคิดทำอะไรเราก็บางทีอารมณ์ร้อนมันก็มีเนาะเราบางทีเราก็เราก็
ครับ
แบบรู้ทันอารมณ์ตัวเอง
รู้ทันอารมณ์ตัวเอง
ใช่ว่า ใช่แบบ
เวลาเกิดอารมณ์มีผัสสะ
ภาษาค่ะ
เข้ามา
กระทบ
กระทบ
<laughs> ใช่
เหมือนพายุ เหมือนมรสุมวูบวาบเข้ามา
ใช่ ใช่ก็
เราก็มี
มีสติ
หลักธรรมสติ
ใช่มีสติอ่าใช่มา
ไปสกัด
ใช่
หรือว่าไปกรองใช่ไหม
ใช่ไปกรอง
ไปกรองอารมณ์ให้มันสงบระงับ
ใช่ค่ะ
โอ้ ซึ่งทุกคนแหละครับท่านผู้ชมครับถ้ายังไม่บรรลุพระอรหันต์เนี่ยเรื่องอารมณ์เรื่องความโลภความโกรธความหลงมันก็ต้องมี
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อเราเป็นปุถุชนเนี่ยนะ
ใช่
แต่เมื่อเรามาศึกษาแล้วมันช่วย
ช่วยให้เรา
บรรเทา
บรรเทาใช่เพราะว่า
เบาบางลง
ใช่ค่ะ
โอ้ไอ้ที่มันจะขึ้นวูบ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 เนี่ย
มัน
ดีกรีประหลอดแตกเนี่ยปรีแตกเนี่ย
มาก ใช่
มันก็จะค่อยๆ
ใช่เรา อารมณ์จะเย็นมากขึ้นอ่ะ
โอ้อารมณ์จะเย็นมากขึ้นเนี่ยฮะท่านที่เป็น บัณฑิตทางพระพิธรรมนั่งชมรายการอยู่ในขณะนี้ยิ้มเลยนะท่านบอกว่ากรองอารมณ์เรียบร้อยนะฮะอันนี้คืออานิสงส์ที่สำคัญที่เห็นชัด
ใช่
มีสติ นะทางพุทธศาสนาท่านใช้คำว่า mindfulness นะตอนนี้เทรนด์ของโลกเลยท่านผู้ชมครับเรื่องสันติภาพเนี่ยเขายึดหลัก mindfulness ก็คือสติเนี่ยเป็นแกนหลักในการที่จะทำให้โลกเนี่ยมีสันติ อย่างยั่งยืน นะฮะทีนี้มาฟังทางคุณจักรภพบ้าง
ครับ
จากการที่เป็นนักธุรกิจด้วยก็คือเป็นเจ้าของโรงงานที่ใช้คำว่าโรงงาน
ผลิตน้ำดื่ม
ผลิตน้ำดื่มที่ชื่อว่า
เมอร์เมดสินค้าเมอร์เมด
สินค้าเมอร์เมดนะฮะในนามของบริษัท
เฟิร์มเฟส
เฟิร์มเฟรชท่านผู้ชมก็ตั้งอยู่ที่ จังหวัด
จังหวัดสมุทรสาครครับ
สมุทรสาครก็ไม่ไกลจากที่นี่นะครับแล้วเมื่อเป็นนักธุรกิจแน่นอนที่สุดจะต้องมีพนักงานมีเจ้าหน้าที่มีคนงานมีลูกค้ามีเครือข่ายมีการบริหารโน่นนี่นี่โน่นนะ
ก็ไม่ไกลครับใช่ ครับ
แล้วการที่เราได้ศึกษาพระธรรมไปเนี่ยสามารถไปประยุกต์ใช้ในการบริหารกิจการได้อย่างไรบ้างครับ
อ๋อก็ใช้ได้ดีครับ
ครับเช่นว่ายกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
เช่นว่า ก็คือจะในการเรียนเนี่ยเราก็จะมีระเบียบมากขึ้น
ครับ
มีกฎเกณฑ์มากขึ้นจากที่ก่อนที่ยังไม่เคยเรียนเนี่ย
หนึ่ง
เช่น
ครับ
กฎระเบียบในอดีตอาจจะแบบ
มันหลวมๆใช่ไหม
ผ่อนปลนไปเยอะแต่พอมาเรียนเนี่ย
อ๋อ
กฎระเบียบดีขึ้นหมายความว่าสิ่งไหนที่สำคัญเนี่ยเราก็ต้องมีระเบียบให้ชัดเจน
อ๋อครับ
แล้วก็เอามาใช้กับในบริษัท
อ๋อครับ
แต่ก็บางเรื่องก็อาจจะไม่ต้องตึงเป๊ะบ้างอาจจะมีหลวมบ้างนิดหน่อยก็เป็นไปได้บ้างเพราะคนหมู่มากอ่ะบางครั้ง
ครับ
มีทั้งตึงทั้งหย่อนเล็กน้อยอะไรเนี่ยก็ต้องมีบ้าง
พวกนี้คือใช้ทางสายกลางใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ความพอดีพอเหมาะพอสมพอประมาณนี้นะ
ใช่ครับ
ตามสถานการณ์
ใช่
ครับก็สามารถไปบริหารบริษัทจนเจริญรุ่งเรืองในขณะนี้ท่านผู้ชมครับมีลูกค้ามากมายที่นี้พูดถึงเรื่อง การเชื่อมโยงกับเครือข่ายหน่อยบรรดาผู้ที่เป็นลูกค้าต่างๆเนี่ยนะแม้กระทั่งว่าคู่สัญญาต่างๆนี้เป็นไงครับเรื่องการบริหาร
การบริหารก็
กับ ไปผูกมิตรผูกใจยังไง
ปัจจุบันนี้ก็ คือปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันสูงมากนะครับผลิตน้ำดื่มเนี่ย
ครับ ครับ
สิ่งที่ลูกค้าเขายอมรับก็คือข้อแรกเลยคือสินค้ามีคุณภาพ
หนึ่งคุณภาพต้องมาก่อนเลยคุณภาพนะฮะ
สินค้า รสชาติต้องดี
รสชาติเนี่ยเทสเนี่ยต้องเยี่ยม
ต้องสะอาดบริสุทธิ์
ความสะอาดครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ ต้องผ่านมาตรฐานของอย.
โอ้ standard ได้
คือใช่ ใช่ครับคือค่าความเป็นกรดค่าความเป็นด่างอะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งเขากำหนดไว้เลยสเปคนะนะ
ใช่ใช่ซึ่งของเราก็อยู่ระดับตรงกลางพอดีครับ
โอ้ ฉะนั้นหนึ่งคุณภาพได้นะคุณภาพมาตรฐาน
ครับ
แล้วก็รสชาติ
รสชาติ
ดื่มแล้วเข้าไปดื่มเข้าไปแล้วเนี่ย
รสชาติอร่อย รสชาติดีอร่อย
อร่อยนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะพิสูจน์นะฮะ เนี่ยสามารถที่จะ
ซื้อได้
ไปซื้อได้ตามท้องตลาดเนี่ยเมอร์เมดกับอะไรนะฮะ
ตามท้องตลาดทั่วไป เมอร์เมดคิวตี้
กับ นะ
เชียร์
เชียร์เนี่ย
แล้วก็วันวัน
แล้วก็วันวันด้วย
ครับ
สามสี่ยี่ห้อนะฮะ
ก็มีแมมมอสเนี่ยครับ
แล้วแมมมอสอีกต่างหากนะฮะท่านผู้ชมนะโอ้โหเนี่ยไปซื้อแล้วมาพิสูจน์ได้นะว่าอร่อยจริงหรือเปล่าถ้าอร่อย
รสชาติดีไหมต้องพิสูจน์ด้วยตนเองครับ
รสชาติดีไหมสะท้ อนมาหน่อย
ใช่
มาที่คุณจักรภพหรือคุณดาวิภานะฮะแต่ว่าอร่อยไหมถ้าอร่อยก็มาให้กำลังใจกันหน่อยนะฮะ
ครับ
ติชมได้
ติชมได้หรือท่านอยากจะให้เพิ่มเติมเป็นอย่างไร
ครับ
นะ คุณภาพเราได้แล้วรสชาติได้แล้วทีนี้กฎเกณฑ์ของอย.เราก็ผ่าน
ครับของเรามีมาตรฐาน ISO ครับ
ISO นี่ก็คือเป็นมาตรฐานของระหว่างประเทศนะฮะเป็นระดับ
ครับ
international นะฮะอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญ
ครับ
นะครับแล้วยังไงต่อครับทีนี้
อ๋อก็แล้วส่วนอื่นก็อาจจะมีพวกแพ็กเกจต้องสวยงาม
อ๋อแพ็กเกจจิ้งเนี่ยสวยงาม
ครับ
แล้วการไปที่จะทำให้ลูกค้า
แล้วก็อีกทำให้ลูกค้าเขายอมรับอีกเรื่องหนึ่งคือราคา
คือยังไง ราคา pricing อ่ะท่านผู้ชมจะต้องสามารถ
จับต้องได้
จับต้องได้นะเอ๊ะตอนนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย แก้วเนี่ยฮะ
คิวตี้ค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เอาเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้นี่คิวตี้นะท่านผู้ชมคิวตี้เนี่ยนะเนี่ยผมดื่มจะหมดแล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่าอร่อยขนาดนี้นะ <laughs> เนี่ยนะของจริงนะเนี่ยของจริง
ใช่ครับใช่
เนี่ยน่ารักนะฮะเนี่ยคิวตี้นะฮะ แล้วต่อไปก็คือลูกค้าที่เราประสานงานร่วมมือร่วมใจกันอยู่นะเป็นเครือข่ายเนี่ยนะฮะมาสนับสนุนเนี่ย
ครับ
เราได้ทำยังไงเขาถึงประทับใจ
คือ เรื่องแบบเนี้ยต้องใช้ระยะเวลา
ใช้เวลา
หมายความว่ากว่าลูกค้าเขาจะยอมรับเนี่ยเราก็ต้อง มีการวางตลาดจนที่ผู้บริโภคเนี่ยเขาบางรายเนี่ยบางท่านก็อาจจะไม่เคยดื่ม
ครับ โอ้พอเจอแล้วอาจจะ
แต่พอมาเอ๊ะทำไมรสชาติ รู้สึกว่าแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆในทางที่ดีนะแตกต่างแล้วก็คุณภาพราคาก็เรียกว่าเบามากเลย
ครับ ครับ อ๋อจับต้องได้จะบอกว่าทุกระดับ
ก็
ทุกชนชั้น
ทุกระดับเลยครับ
เข้าสัมผัสถึงได้นะฮะเอาล่ะครับนี่คือแนวทางหรือว่ากลยุทธ์ในการผลิตภัณฑ์สร้างเสริมให้เกิดความเชื่อมั่นเชื่อถือ
ใช่ครับ
ทีนี้คุณดาวิภาในฐานะ ที่เป็นจะบอกว่าจะเป็นเสาหลักอยู่เบื้องหลังหรือว่าเบื้องหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าในฐานะเป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิงเนี่ยมองว่าลูกค้าที่เรา มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอยู่เนี่ยนะแล้วเรามีโอกาสได้นำหลักคำสอนที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกก็คือในพระอภิธรรมเนี่ยไปขยายผลไปบอก ไปแจ้งไปพูดคุยสนทนากับลูกค้าในลักษณะที่เป็นบูรณาการเนี่ยยังไงบ้าง
อ๋อส่วนมากจะคุยกับในบริษัทมากกว่า
คุยในบริษัทพนักงานในบริษัทนะ
กับทีมงานเซลล์ฝ่ายขายครับ
อ๋อ
ท
กับฝ่ายขาย
ีมฝ่ายขาย
sales force ของเราเนี่ยนะ
ครับครับ
อ๋อ ยกตัวอย่างหน่อยถ้าคุยกับทางฝ่ายขายหรือว่าทางเซลล์ของเรา
ออกฝ่ายขาย ก็พบเป็นคนติดต่อค่ะ
โอเค
ครับ
เราจะอยู่แค่ด้านใน
ถ้าพูด ในกับพนักงานเราคุณจักรภพจะ
ครับ
มีประเด็นอะไรที่คิดว่าเนี่ย
อ๋อก็มีประเด็นก็คือเราก็จะต้องให้ทางฝ่ายขายเราเนี่ยข้อแรกเลยเนี่ยจะต้องพูดจาสุภาพกับลูกค้า
หนึ่งพูดจาสุภาพ
แล้วก็คอยบริการให้ดีที่สุด
การบริการ เป็นเลิศ
ส่งมอบสินค้าต้องรวดเร็ว
โอ้การมอบสินค้า Delivery นะฮะ
ใช่ครับ
ต้องรวดเร็วทันใจเป๊ะๆอ๋อครับ
ต้องรวดเร็ว ใช่ ครับ แล้วก็คอยติดตามว่าให้ลูกค้าแจ้งเกิดปัญหาหรืออะไรเนี่ยทางเราก็ยินดีที่จะรีบมาพัฒนาให้ดีขึ้นดีขึ้น
อ๋อ แน่นอนที่สุดท่านผู้ชมครับ ทุกเส้นทางทุกกิจการทุกกิจกรรมไม่มีอะไรที่โรยด้วยดอกกุหลาบครับ มันจะต้องมีปัญหามีอุปสรรคไม่มากก็น้อย เกิดขึ้นทุกที่ทุกแห่ง
ใช่ครับ
เวลาเจอปัญหาอุปสรรคเนี่ยนะฮะ แก้ปัญหายังไง
เจอปัญหาอุปสรรค ก็ต้องแก้ทีละจุดเกิดจากปัญหาเกิดจากตรงไหน
โอ้
เราก็ต้องนำมาพิจารณา
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยๆวางระบบ
ครับ
ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลา คือจะบางเหตุการณ์เกิดปัญหาเนี่ยเราก็ต้องใช้ระยะเวลาแก้ไข
ใช้เวลา
หมายความว่า
ในการที่จะแก้ปัญหาแต่ละเปราะเนี่ยนะ
จะ ให้ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ ให้แบบแก้ได้เลยทันท่วงทีเนี่ยเป็นไปไม่ได้ต้องใช้เวลาอาจจะ3
โอ้
วัน 2 วันหรืออะไรเงี้ยครับ
ที่เขาบอกว่าบางครั้งปัญหาบางประเด็นหรือว่าปมบางปมเนี่ย
ใช่
ก็จะคลี่คลายออกมาได้นะต้องใช้เวลาอยู่บ้างนะ
ใช่ต้องใช้สติปัญญาจากการเรียนพระอภิธรรมด้วย
อย่า ใจร้อนเกินไป
ใช่
บางคนอยากจะได้โชะทันทีอย่างนี้นะ
ไม่ได้
แทนที่จะเป็นการไปแก้ปัญหาเป็นการไปซ้ำเติม
สร้างปัญหามากขึ้น
สร้างปัญหาให้ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ นี่ก็เป็นหลักที่ได้จากการศึกษา
ใช่ครับ
พระอภิธรรมนะฮะเอาล่ะครับทีนี้ประเด็นที่สำคัญส่วนหนึ่งครับในวันนี้ทุกท่านก็อาจจะได้ยินได้ฟังจากการถ่ายทอดสดไปบ้างแล้วเนี่ย ทางคุณจักรภพคุณดาวิภาพร้อมด้วย ครอบครัวเป็นเจ้าภาพได้มีศรัทธานะเป็นเจ้าภาพในการถวายยานพาหนะ
ครับ
นะในครั้งนี้เนี่ย บอกได้ไหมครับว่าเป็นยานพาหนะก็คือรถ
รถ
ตู้
ตู้โตโยต้า
โตโยต้านะฮะ ซึ่งที่นั่งก็คงประมาณสัก
รวมคนขับ14ที่นั่ง
ที่นั่งก็มาตรฐานนะฮะ
ใช่ครับ
วัตถุประสงค์สำคัญ ลึกๆเนี่ยคิดอะไรอยู่ครับจึงได้มาถวายยานพาหนะแด่พระสงฆ์ครับ
อ๋อลึกๆคือมีเจตนาตั้งแต่มาเรียนอภิธรรมแล้ว
ครับ
ในช่วงย้อนหลังไปสักหลายปีก่อน
ครับ
ซึ่ง ทางผมเนี่ยเป็นนักศึกษา ก็บางทีได้เห็นพระอาจารย์ ได้นำคณะนักศึกษา บางครั้งก็ไปสอบบ้างบางครั้งก็ไปเรียนบ้าง
ครับ
บางครั้ง ต้องจ้างรถสาธารณะรถตู้
ครับ
บางครั้งเนี่ยรถมาช้ามั่ง
โอ
หรื
้
อไม่มามั่ง
อ่า
บางครั้งก็ต้อง ไปเรียกแท็กซี่ต้องไปตากฝนอะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งอุปสรรคในการเรียนมีเยอะมากในการสอนมีเยอะมาก
ครับ ครับ
ทางผมก็ มีเจตนาความคิดว่าเอ๊ะถ้าวันหนึ่งถ้าเรามีโอกาส ได้ทำบุญ ถวายรถตู้ให้กับพระอาจารย์ชมรมเสียงธรรมจากชาวพุทธ
ครับ
นะครับ ก็เคยคิดไว้
ครับ
เคยคิดว่าโอเคถ้าเราพร้อมเนี่ยก็รีบมาทำบุญรีบนำมาถวายกับอาจารย์ครับ
ครับ ครับเอาละครับนี่คือกุศลเจตนาเห็นความ
ใช่ครับใช่
ลำบากเห็นถึงความยุ่งยากความสลับซับซ้อนบางทีก็ก่อให้เกิดความไม่คล่องตัว
ใช่
ในการไปปฏิบัติธรรมในการไปศึกษาธรรม
ใช่
เป็นต้นนะฮะ ทีนี้ทางคุณดาวิภาครับเมื่อมีกุศลศรัทธาเกิดขึ้นดังนี้แล้วเนี่ยก็ได้มาทำการ ถวาย ประกอบพิธีถวายอย่างงดงามสง่างามเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็รู้สึก ดีใจที่แบบ เรามีปัจจัยเราก็ได้สร้างกุศลให้แบบให้ กับสำนักเรียนก็จะเป็นบุญเป็นกุศลมาก
ครับนี่คือความรู้สึกประทับใจความรู้สึกปลื้มปิติยินดีครับท่านผู้ชมครับและสุดท้ายครับอยากจะให้คุณจักรภพได้ฝากข้อคิดมุมมองในการส่งเสริมในการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาของเราครับเชิญครับ
ครับ ก็ผมก็ขอฝากว่าถ้า ท่านใดที่ยังลังเลเกี่ยวกับจะเรียน มาเรียนดีหรือไม่มาเรียนดีหรือคิดว่าบางครั้งการเรียนยากมากหรืออะไรเนี่ย ท่านอย่าเพิ่งคิดว่า ยากเพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราตั้งใจเรียนค่อยๆอ่าน วันละนิดวันละหน่อยเนี่ย ก็สามารถเรียนได้แบบสะดวกสบายไม่ได้ยากอย่างที่คิด และถ้าที่สำคัญคือถ้ามาเรียนเนี่ยก็จะ มีได้บุญได้กุศลเพิ่มขึ้นเยอะแล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ที่ มีอะไรบางอย่างที่จะต้องศึกษาอีกเยอะนะครับ ครับ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการมงคลชีวิต ได้รับเกียรติจากอุบาสกและอุบาสิกาทั้งสองท่านที่เป็นเจ้าภาพในการเป็นประธานทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดหทัยนเรศและได้เป็นเจ้าภาพในการถวายยานพาหนะรถตู้เพื่อให้วัดให้ชมรมเสียงธรรมจากชาวพุทธและคณะที่ได้มาศึกษาพระพิธรรมที่สำนักเรียนพระอภิธรรมวัดหทัยนเรศและก็วัดราชาธิวาสได้รับความสะดวกสบายในการไปศึกษาปฏิบัติธรรมและกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาในโอกาสนี้ผมในนามของคณะชาวพุทธรายการมงคลชีวิตก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพทั้งสองท่านและรายการมงคลชีวิตก็ขอเป็นส่วนหนึ่ง ในการส่งเสริมเจริญพระพุทธศาสนาหากว่าทุกท่านชมรายการอยู่ในขณะนี้ทั้งในและต่างประเทศมีโอกาสจะมาศึกษาพระพิธรรม คิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็เดินตรงมาเลยครับมาที่สำนักเรียนพระพิธรรมวัด
วัดหทัยนเรศ
หทัยนเรศซึ่งตั้งอยู่ที่
หรือ
ถนน
ถนน พุทธมณฑลสาย 4-5 ครับ
พุทธมณฑลสาย 4 ถึง 5 นะฮะ
ครับ ตำบลศาลายา
ตำบลศาลายา
อำเภอศาลายา
อำเภอศาลายาจังหวัด
นครปฐม
นครปฐมคิดไม่ออกบอกไม่ถูกมีเบอร์โทรศัพท์จะโทรศัพท์มาสอบถามคุณจักรภพพอได้ไหมครับหรือโทรศัพท์เบอร์ไหนครับที่ติดต่อได้
ก็เบอร์ 081 ครับ
บอกไปเลยนะฮะบอกทางท่านผู้ชม
0815136950 ครับ
ครับเอาละครับวันนี้รายการมงคลชีวิตผมดร.ประสิทธิ์บุญศรีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับและในโอกาสนี้ขอทุกท่านที่ติดตามรับชมได้รับอานิสงส์ผลบุญโดยทั่วถึงกันครับและเกิดสันติสุขโดยทั่วกันครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ